สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง iMart Gallery Tarot ช่องที่เราจะมาพูดคุยและสำรวจความหมายลึกซึ้งของไพ่ทาโร่ รวมถึงศิลปะที่งดงามที่สอดแทรกอยู่ในไพ่แต่ละใบ วันนี้เราจะพาคุณไปสำรวจจิตวิญญาณของไพ่ทาโร่แต่ละใบ ความหมายของไพ่ทาโร่นั้นไม่ได้มีเพียงแค่สัญลักษณ์หรือคำทำนาย แต่ยังมีพลังที่สื่อถึงจิตวิญญาณที่เชื่อมโยงกับชีวิตประจำวันของเรา ไม่ว่าคุณจะเป็นนักอ่านไพ่มืออาชีพ หรือเป็นผู้ที่สนใจศึกษาจิตวิญญาณ เราจะมาร่วมกันค้นหาความหมายที่ซ่อนอยู่ในไพ่ทาโร่เหล่านี้ ในชุดไพ่หลักหรือ Major Arcana แต่ละใบจะสะท้อนถึงการเดินทางทางจิตวิญญาณที่หลากหลาย ตั้งแต่การเริ่มต้นใหม่ การค้นพบพลังในตนเอง ไปจนถึงการบรรลุถึงความสมบูรณ์แบบ ทุกใบล้วนมีจิตวิญญาณที่ไม่เหมือนใคร ซึ่งเราจะมาสำรวจกันในวิดีโอนี้ ถ้าพร้อมแล้วเราไปสำรวจจิตวิญญาณของไพ่ทาโร่ด้วยกันเลยค่ะ วันนี้เราจะเริ่มต้นการเดินทางในโลกของไพ่ทาโร่ โดยเฉพาะกับไพ่หลักที่มีพลังมหาศาล และสะท้อนถึงจิตวิญญาณของการเปลี่ยนแปลงและการเติบโต ในคลิปนี้เราจะเริ่มจากไพ่ใบแรก The Fool จนถึง The Emperor ค่ะ เริ่มต้นกับ The Fool ไพ่ใบนี้แสดงถึงจิตวิญญาณแห่งการเริ่มต้นใหม่ การผจญภัย และการปล่อยวางสิ่งเก่าๆ มันเป็นสัญลักษณ์ของความกล้าหาญในการเดินทางสู่สิ่งที่ไม่รู้ แม้ในสถานการณ์ที่อาจดูเหมือนไร้ทิศทาง The Fool เตือนเราให้เชื่อมั่นในตัวเอง และเดินไปข้างหน้าด้วยหัวใจที่เปิดกว้าง ต่อมาเราจะพบกับ The Magician จิตวิญญาณของการสร้างสรรค์และการเชื่อมโยงกับพลังของจักรวาล The Magician สอนให้เรารู้จักใช้ทรัพยากรและความสามารถของเราที่มีอยู่แล้วในการสร้างสิ่งที่เราต้องการ ไม่ว่าจะเป็นความคิดสร้างสรรค์หรือพลังในการบรรลุเป้าหมาย ไพ่ใบนี้บอกว่าเรามีทุกสิ่งที่เราต้องการอยู่แล้ว เพียงแค่ต้องรู้วิธีใช้มันอย่างถูกต้อง ถัดมา The High Priestess จิตวิญญาณของความลึกลับและความรู้ภายใน ไพ่ใบนี้เชิญชวนให้เราสำรวจความรู้ที่ลึกซึ้งซ่อนอยู่ภายในตัวเรา The High Priestess เป็นสัญลักษณ์ของการเข้าสู่ภายในจิตสำนึกและการเชื่อมโยงกับสัญชาตญาณของเรา จงฟังเสียงภายในและไว้วางใจในความรู้ที่เกิดขึ้นจากจิตวิญญาณของคุณ ต่อมาเรามาพบกับ The Empress จิตวิญญาณแห่งความอุดมสมบูรณ์และความรักที่ไม่มีเงื่อนไข The Empress สะท้อนถึงพลังของธรรมชาติ ความอ่อนโยน และความอบอุ่นที่มาจากการดูแลและความรัก ไม่ว่าจะเป็นความรักในตัวเอง หรือความรักที่เรามอบให้กับผู้อื่น ไพ่ใบนี้เชิญชวนให้เราสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ และรู้จักให้ความสำคัญกับความงามรอบตัวเรา และสุดท้ายสำหรับวันนี้คือ The Emperor จิตวิญญาณแห่งการควบคุมและการปกครอง The Emperor แสดงถึงพลังของการจัดการ การวางแผน และการสร้างรากฐานที่มั่นคงในชีวิต ไพ่ใบนี้สอนให้เรารู้จักการใช้พลังของเราในการสร้างความมั่นคง และการปกครอง ทั้งในชีวิตส่วนตัวและการทำงาน ไพ่ทั้ง ห้า ใบนี้เป็นเพียงการเริ่มต้นของการสำรวจจิตวิญญาณในชุดไพ่หลัก Major Arcana แต่ละใบมีความหมายและพลังที่แตกต่างกัน ซึ่งสามารถนำไปใช้ในการทำงานหรือชีวิตประจำวันของเราได้อย่างลึกซึ้ง อย่าลืมกด subscribe และติดตามตอนต่อไปของการสำรวจจิตวิญญาณของไพ่ทาโร่ใน iMart Gallery Tarot Channel นะคะ สวัสดีค่ะ